โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดที่ได้จากกิจกรรม ช่วยกันเล่นให้ได้ เก้าร้อย ล้านนาทีนะครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลย ยาฮู ไหนเอ่ย นี่ครับผม ได้อะไรบ้าง ได้เงินมา สิบ ล้านนะครับ ได้เบส ห้าสิบ ปี สิบสี่ ดับเบิลยู ซี เบส ห้าสิบ ปี ศูนย์แปด อี นะครับ แล้วก็ เบส เก้าสิบ ปี สิบสี่ ที โอเคครับผม อ่า ผมจะเปิด ผมจะเปิด อ่ะ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ก่อนนะ เบส ห้าสิบ นี่ ก็ตัวดีๆ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม โอ้โห หมดแล้วครับ หมดอารมณ์เลยครับผม โอเคครับมา ศูนย์แปด อี กันบ้างครับผม ผมจะไม่ลีลานะครับ ผมจะเข้ามาเปิดเลยนะครับผม ไปครับ นี่ไงครับ ไม่ลีลา สิบสี่ ที เบส เก้าสิบ นะครับผม ใบสุดท้ายแล้วขอลีลานิดนึงนะครับผม โอเคครับผม นับหนึ่งถึงล้านครับ โอ้ ไม่ใช่ อ่า สักสิบแล้วกัน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง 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 ไป โอ้โห โอเคครับ มันจบไปแล้วครับผม มันจบไปแล้วครับผม ผมเปิดไอ้พวกนี้ก็ได้ครับผม ผมเพิ่งจะเปิดที่ผมดองไว้นะไอ้การ์ดพวกนี้ไปดูได้เลยครับ เพิ่งจะลงไปเมื่อวานนี้เอง ได้มาขายนักเตะแล้วได้ประมาณ ห้าสิบกว่าล้านนะ ดองไว้หลายใบอยู่ครับเป็นร้อยอ่ะ มี ได้โคเซ่ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี มาตัวเดียวที่แบบแพงๆอะนะ ยี่สิบสี่ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เรามาเปิดค่าเวลากันดีกว่าครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ อ่า เนี่ยได้จากใบเนี้ย โคเซ่ศูนย์หกอ่ะ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อ่ะ โอเคครับ ไป โอ้สเกลเทล ตำนานมา ตำนานมา ไฮไลท์หน่อยเว้ย ไฮไลท์หน่อยเว้ย โอเค มาก็เฮียแล้ว นี่ไงครับ เปาเลต้าครับ ตำนานครับผม นี่เลย สองร้อย ท็อป สองร้อย ปี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับผม โอเค รัวๆไปครับผม โอ้โหยายาตูเล่ครับ โอ้โหโลละแสนครับเฮ้ย ทำไมราคามัน ต่างกันพันเดียวเองวะ โอเค อ่าอ่ะศูนย์หกเมื่อวานผมเปิดศูนย์หกไอ้ใบนี้ได้บวกห้าด้วยนะ ลองไปดูครับคลิปคลิปชื่อว่าที่มันผมเขียนว่าดองอ่ะของดองอ่ะ ปกคลิปจะเป็นรูปโหลโหลดองอะไรสักอย่าง โอเคครับผม อืม ไป โอ้โหแปดแสน ขอตัวละล้านก็ยังดีวะเฮ้ย โอเคครับสาม สี่ห้าแมว เฮีย โอเคจบแล้วครับผมไม่มีอะไรจะเปิดแล้วครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Private ที วี ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ